สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tune by phan นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องหัวฉีดนะครับ รถคันนี้อาการนะครับ สตาร์ทติดยาก เอ่อ เช็คแล้วนะครับ ปลายหลวม เข็มสึกนะครับ เข็มสึกหมดเลยนะครับ เข็มหมดสภาพนะครับ รถใช้เกิน สามแสนแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนปลายเสร็จแล้ว แล้วมันจะหายเลยไหม มันไม่น่าหายนะครับ อันนี้ มันจะมีอีกต้นหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องกรองนะครับ กรองในต้นหัวฉีดเนี่ยครับ ตัน มีหัวเดียว สาเหตุที่ตันน่าจะมาจากลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนกรองโซล่าเลยนะครับ แล้วทีนี้พอมันกรองโซล่ามันกรองไม่ได้ มันก็ลามมาที่หัวฉีดนะครับ เนี่ยนะครับ อัดอย่างเงี้ย มันมันจะรั่วออกข้างๆเลย เดี๋ยวผมตั้งกล้อง เนี่ยครับ มันออกตรงนี้เลยนะครับ มันไม่ออกรูนี้นะครับ มันออกนี่ ก็แสดงว่าตรงนี้ตัน เป่าไม่ไป ตันมากเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนกรองก่อนครับ นี่คืออีกหนึ่งกลโกงนะครับของหัวฉีด ถ้าไม่มีเครื่องมือในการถอดก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ กรอง กรองลักษณะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูข้างในเล็กเป็นแค่ไมครอนเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน